น้ำทิพย์พี่หมอนอีเจ๊
นี่วิ่งหน้าตาตื่นมาแบบนี้ยังจะโดนผีศาลเจ้าหลอกมาแกไปแอบกินของเส้นไหว้ศาลเจ้าไหนมาหรือเปล่า
ที่ฉันตกใจเนี่ย ของขวัญนี่
ถึงพอใจจากขั้นเทพ
จากขั้นเทพจริงๆด้วยค่ะทุกคน
ไอ้ล่างโยม
มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาตรงๆ
รู้ได้ยังไงว่าน้าเงี่ยมมีเรื่องให้ช่วยอ่ะ
ขอโทษนะครับน้าเงี่ยมครับ ถ้ามึงไม่มีเรื่องมีราวมึงจะโผล่หัวมาให้กูเห็นไหมครับ
เอาน้าเงี่ยมครับแล้วตกลงมาที่นี่มีธุระอะไรพี่ยมมันช่วยครับ
ไม่มีจริง
ๆลองไม่อยากให้พี่ต่อรู้เรื่องแบบนี้กูว่าไม่ใช่เรื่องดีหรอก
ก็นั่นแหละสิไม่รู้จะเอาความเดือดร้อนอะไรมาให้กูอีก
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT การกลับมาฉายของเป็นต่ออีกครั้งหลังจากที่หยุดไปสองสัปดาห์นะครับ ก็ทำให้แฟนคลับของเป็นต่อนั้นใจชื้นขึ้นมาเลยแหละครับแล้วผมก็ดูว่าน่าจะมีอีกสัก สองสาม ตอนนะครับที่เราจะมีโอกาสได้ดู ถ้ามีการถ่ายทำต่อก็อาจจะยาวก็ได้นะครับไปรอลุ้นกันแล้วครับว่าจะยาวได้ไปถึง สัปดาห์ไหนครับผมตัวอย่างเป็นต่อที่ออกมานะครับก็เป็นกระแส อย่างรุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะมีชื่อของขั้นเทพเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวอย่างนี้นะครับไม่รู้ละฮะจะมาแบบไหนอย่างไรแต่ก็ทำให้ แฟนคลับของซิทคอมเป็นต่อหรือตัวละครขั้นเทพเนี่ยรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาเลยล่ะครับว่าขั้นเทพอาจจะกลับมาและหลังจากที่ตัวอย่างนั้นออกมาแล้วเราก็จะมาแกะตัวอย่างกันเดาทิศทางว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับแกะตัวอย่างเป็นต่อ อี พี ที่ ยี่สิบหก ครับผมก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ขอโทษนะครับน้าเงี่ยมครับ ถ้ามึงไม่มีเรื่องมีราวมึงจะโผล่หัวมาให้กูเห็นไหมครับ
เริ่มต้นที่สำนักงานหนังสือ บี เค แอล นะครับน้าเงี่ยมเนี่ยมาหาพี่ยมครับผม น้าเงี่ยมคือใครว่าไปก็น้าเงี่ยมก็หายไปนานเลยนะครับจากซิทคอมเป็นต่องั้นเท้าความสักหน่อยน้าเงี่ยมก็คือน้าเขยของเจมินนั่นเอง ก็คือน้าของเจมินเนี่ยเป็นผู้หญิงส่วนน้าเงี่ยมเนี่ยก็มาแต่งงานกับน้าของเจมินนั่นเองครับและน้าเงี่ยมก็เป็นเชฟที่ทำอาหารอร่อยด้วยนะครับแต่น้าเงี่ยมเนี่ยมาทีไรก็จะป่วงทุกทีนะฮะเรียกว่าปั่นป่วนกับซิทคอมเป็นต่อเป็นอย่างมากเลยล่ะครับโดยเฉพาะพี่แกเนี่ยเป็นนักแสดงตลกด้วยนะครับดังนั้นสนุกแน่ครับงานนี้และการมาของน้าเงี่ยมนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่พี่ยมรู้อย่างแน่นอนครับเมื่อน้าเงี่ยมมาที่ไร บรรลัยเกิดขึ้นทุกทีนะครับผม ดังนั้นพี่ยมก็เลยดักทางได้ว่าน้าเงี่ยมเนี่ยต้องมีเรื่องมาขอร้องพี่ยมอย่างแน่นอนแต่เมื่อถึงเวลาที่น้าเงี่ยมจะต้องขอร้องพี่ยมให้ช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งกลับกลายเป็นว่าในขณะนั้นที่เป็นต่ออยู่น้าเงี่ยมกลับไม่กล้าบอกล่ะครับ
เอาน้าเงี่ยมครับแล้วตกลงมาที่นี่มีธุระอะไรพี่ยมมันช่วยครับ
ไม่มีจริงๆ
ลองไม่อยากให้พี่ต่อรู้เรื่องแบบนี้กูว่าไม่ใช่เรื่องดีหรอก
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้จะเอาความเดือดร้อนอะไรมาให้กูอีก
ดังนั้นเรื่องที่นางเงี่ยมจะมาขอร้อง อาจจะเป็นเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าอาจจะมีผลกระทบต่อต่อความถูกต้องนั่นแหละครับ เพราะว่าพี่เป็นต่อเนี่ยมักจะคอยเบรกคอยเตือนคอยห้าม ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ให้แกทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ คิดว่าน่าจะไปในทางที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับผม แล้วเพื่อนๆคิดว่า นางเงี่ยมจะมาให้พี่ยมช่วยอะไร ลองเดาๆกันมานะครับ
น้ำทิพย์พี่หมอนอีเจ๊
นี่วิ่งหน้าตาตื่นมาแบบเนี้ยยังกระโดนผีศาลเจ้าหลอกมา แกไปแอบกินของเส้นไหว้ศาลเจ้าไหนมาหรือเปล่า
ที่ฉันตกใจเนี่ย ของขวัญนี่
ส่วนอีกฉากหนึ่งมันเกิดขึ้นที่มินิมาร์ทครับ คือพี่ก๊อฟเนี่ยวิ่งถือของขวัญอันนึงวิ่งเข้ามาครับ ก็ดันถูกเจมิ้นเนี่ยเบรกทักเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็อย่างว่าแหละครับ เล่นมุกฟาดตลกกันไป ปรากฏว่าของที่ถือมาเนี่ยมันถูกเขียนโน้ตไว้ว่าถึงพอใจจากขั้นเทพนะครับ
ถึงพอใจจากขั้นเทพ
จากขั้นเทพจริงๆด้วยค่ะทุกคน
โอ้โห พวกเราเนี่ยเป็นแฟนคลับเป็นต่อได้ยินชื่อขั้นเทพเนี่ยมีความหวังนะครับว่าขั้นเทพอาจจะกลับมาก็ได้ หรือตัวไม่มาอย่างน้อยชื่อมาก็ยังดี ชื่อมาแล้วไม่แน่นะครับ อาจจะมีโอกาสกลับมา แต่คงไม่ได้กลับมาในรูปแบบของเป็นขั้นเทพนะ ถ้าเป็นชีวิตจริงๆนะ คงไม่ได้เป็นขั้นเทพอย่างแน่นอน อาจจะเป็นตัวอื่น หรือถ้ามาเป็นขั้นเทพก็คงต้องเป็นความฝันหรือวิญญาณเท่านั้นแหละฮะ คงจะเป็นอย่างอื่นได้ยากนะครับผม คงไม่มีใครหน้าตาเหมือนแล้วก็ชื่อขั้นเทพมาด้วยนะ <laughs> อันนี้ยิ่งยากเลยล่ะครับ แล้วดูจากของขวัญแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นของขวัญวันแต่งงานหรือเปล่า เออ เพราะมันมีสีมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเป็นสีชมพูนะครับ แถมมีโบสีชมพูด้วยนะ อันนี้เนี่ยพอจะเดาได้ว่าเดานะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่ ขั้นเทพเนี่ยอาจจะอยากเซอร์ไพรส์พอใจในวันในวันแต่งงานนั่นแหละครับ ก็เลยใช้การส่งของขวัญผ่านขนส่งมา แล้วเผอิญว่าเนี่ยทางบริษัทขนส่งอาจจะทำของตกหล่น ของก็เลยส่งมาถึงช้านั่นแหละครับ สุดท้ายมันก็เลยมาอยู่ในมือพี่ก๊อฟในวันนี้นะครับผม แล้วพอใจก็ได้รับสิ่งนั้นไป ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะเป็นเรื่องนี้นะ หรือมีบางคนเห็นพอใจในตอนที่แล้วเนี่ยอาจจะเครียดๆ ก็เลยอยากจะ ทำให้พอใจเนี่ยหายเครียดหรือเปล่า ในการ เอ่อเอาของขวัญแกล้งทำว่ามันดีเลย์มาถึงช้าแต่เป็นของขั้นเทพอะไรเงี้ย เพื่อให้พอใจมีความรู้สึกดีๆ เอ่อผมรู้สึกว่าอาจจะทำให้พอใจเนี่ยคิดถึงขั้นเทพมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ลืมไปนานแล้วนะครับ คืออาจจะไม่ได้ลืมหรอกแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบว่าเศร้าใจมานานแล้ว แต่ครั้งนี้พอเห็นของขวัญอาจจะ อาจจะเศร้ามากกว่าเดิมก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ตอนนี้อาจจะดราม่าก็ได้นะครับ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ผมเดาว่าต้องเป็นพี่ก๊อฟแน่นอน เพราะแผนแบบ <laughs> แผนโง่ๆเนาะ <laughs> ไม่มีใครมีพี่ก๊อฟคนเดียวเท่านั้นที่คิดได้ <laughs> แล้วเพื่อนๆคิดยังไงครับประเด็นนักเงียมและประเด็นของขวัญที่พอใจได้รับจากขั้นเทพมันเป็นยังไงกันแน่ลองเดาๆทางกันไว้นะครับก่อนที่เราจะได้ชมในวันเสาร์นี้เวลา สามทุ่มสิบห้า ทางทีวีช่องวันนะครับแล้วหลังจากที่มีการฉายไปแล้วเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับอย่าลืมติดตามเราไว้นะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ